อ้าว
ต้องแม่ต้องแม่
เป็นตัวแทน
มีลูกแสดงละคร
คุณแม่ค่ะ ขอให้คน หนูจะตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ
วันนี้วันอะไรคะ
วันแม่ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเกี่ยวพระราชินี
อ๋อค่ะ ขอให้
ขอให้คุณแม่มีความสุขนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพวกเฮียเฮียด้วย
ก่อนแม่ยัง
อืม
ชอบคำเขิน
ขอให้ลูกๆมีความสุขความเจริญทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงมีงานดีๆงานเยอะๆให้ร่ำรวยให้มีครอบครัวที่ดี
โอเค
ให้วันใหม่เป็นเด็กดี
ค่ะ
นะคะ
ไม่ดีสน
โตขึ้นมาดูแลเฮียนะ
ค่ะ
โตขึ้นมาดูแลเฮียนะ
ค่ะ
โอเค
โอเค
เรียนหนังสือเก่งๆ
ค่ะ
ให้แม่มีความสุขมากๆแข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณขอบคุณ
แม่มีความสุขเยอะๆ
มีความสุขเยอะๆไม่ต้องเครียด
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เดี๋ยวหายเครียดเลย
ทอง100 บาท
นี่เลย
ทอง100 บาท
นี่ไม่ถึงร้อย
มีเซอร์ไพรส์ มัดจำไว้ก่อน50 บาท
ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ อ่ะขอบคุณขอบคุณ
มัดจำไว้ก่อน
50 บาท
ค่ะ
50 บาทอ่านด้วยอ่านด้วย
อืม มัดจำไว้ก่อน50 บาทนี่ไม่ใช่ทองใช่ไหม
ทองไงทอง 50 บาท
คือเงิน รักแม่มากๆนะครับ บอยหน่องพัดวันใหม่
ที่เมื่อวานนี้ไปแบงก์กันมาในวันใหม่
ใช่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
เมื่อวานไปแบง
พาวันใหม่ไปมา
โอ้ยเฮียหน่องเป็นเจ้ามือ
กัน
ใช่ไหม
ขอบคุณ
ขอบคุณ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 
เฮ้ยอะไรวะ ยังสวย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ยังสวยมากแม่
ขอบคุณเรื่องอะไรวันใหม่ขอบคุณขอบคุณ ฮะ ไปหาแม่ไปหาแม่
เยอะเยอะไม่เครียดไม่
ไม่ต้องมาบอก
เจริญเจริญเจริญ
เครียด
ไป
แล้วยูของแก้มข้าง
ขอบคุณขอบคุณ
Thank you
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พิเศษ
ไป
ความสุขเยอะแม่
เออ เออ
แข็งแรง
เข้มแข็งเข้มแข็งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวย
มา
อ่ะ
รักแม่นะ
เจริญเจริ
จะเป็นคนดีนะเป็นคนดี
ญ สายไปแล้วมาเป็นคนดีปีเนี้ย
วันนี้
นี่
ไป
ขอบคุณแม่นะคะ
เอาเหรอโหอะไรอ่ะ
ยังมีอีกยังมีอีก
มีความสุขความเจริญเนี่ย